สามขนาดเหมือนกันนะคะสี่หุนหกหุนหนึ่งนิ้วเหมือนกันแต่เกลียวจะอยู่ข้างในอ่ะเกลียวจะอยู่ข้างในเห็นไหมเกลียวจะอยู่ข้างในเห็นปะเกลียวจะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เกลียวหนึ่งนิ้วนะคะ สี่หุนเอ้ยหกหุนก่อนสี่หุนอ่ะตามลำดับไหล สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยมีของพร้อมส่ง อยู่สมุทรสาครค่ะร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ สนใจตัวไหนอยากดูตัวไหนเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะแจ้งได้ อยากดูตัวไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยแจ้งได้เลยนะคะมีของพร้อมส่ง อยู่สมุทรสาครนะคะร้านอยู่สมุทรสาครนะคะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะตะกร้าว่างๆอยู่กดสั่งซื้อได้เลย มีคูปองอะไรก็รับรับอุ้ย คูปองอันไหนรับได้รับก่อนได้เลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็ diameter เท่ากันนะคะ diameter เท่ากัน ตัวนี้รุ่นจัมโบ้นะคะรุ่นจัมโบ้ตอนนี้เรากำลังโชว์ตัวรุ่นจัมโบ้อยู่นะคะใครอยากดูรุ่น standard รอสักประเดี๋ยว ลำดับถัดไปนะคะอีกสักครู่ แต่เข้ามาแล้วก็เคาะจอเข้าใจกันได้เคาะจอเข้าใจกันได้สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง อยู่สมุทรสาครนะคะ อยู่สมุทรสาครอ่ะเช็คเสียง สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนมี flash sale นะคะมีคูปองนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะกดสั่งซื้อได้เลยสินค้าพร้อมส่งโอเคไป ตัวนี้มีตัวปลั๊กด้วยตัวปลั๊กมีสามไซส์นะคะมีสามไซส์เกลียวนอกเกลียวในมีหมดอ่าตัวนี้เป็นเกลียวในนะเกลียวในนะคะ นี่เกลียวหนึ่งนิ้ว เกลียวในหนึ่งนิ้วเห็นไหมเกลียวอยู่ข้างในนะคะ หกหุน แล้วก็สี่หุนนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลยสินค้าพร้อมส่ง ออกใบกำกับภาษีได้นะจ๊ะ โค้ดในการสั่งซื้อค่ะโค้ดในการสั่งซื้อนะคะสี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย เอส เอฟ นะคะเกลียวในคือ เอส เอฟ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย เอส เอฟ ตัวปลั๊กสี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย พี เอฟ นะคะ พี เอฟ สินค้าพร้อมส่งสนใจกดสั่งจ้า โอเค ตัวถัดไป ตัวถัดไปเป็นรุ่นหางปลานะคะรุ่นหางปลาจัมโบ้ก็จะมีสามขนาดเหมือนกันนะคะมีสามขนาดเหมือนกันนะคะหนึ่งนิ้วหกหุนสี่หุนอ่ะ หยิบผิดสี่หุนจัมโบ้อ่ะจัมโบ้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะไปดูตัว standard กัน อ่ะเข้ามาแล้วนะคะกดแชร์ได้ก็กดเลยนะคะกดแชร์ได้นะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะจ๊ะร้านอยู่สมุทรสาครนะจ๊ะสนใจกดสั่งซื้อได้เลยสนใจกดสั่งซื้อได้เลย มีของพร้อมส่งค่ะมีของพร้อมส่ง เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะกดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ อ่ะตัวนี้นะคะ diameter รูซ็อกเก็ตก็เท่ากันนะคะรุ่นจัมโบ้ เห็นไหม diameter เท่ากันนะคะ diameter เท่ากัน ปึ๊บมีซีลมีวาล์วมีลูกปืนอยู่ด้านใน อ่ะสนใจกดสั่งได้ที่ตะกร้าเลย ทุกช่องทางเจอกันกดสั่งได้นะคะ อยากได้ flash sale เข้า TikTok โอเค ตัวปลั๊กนะคะตัวปลั๊กมีสามไซส์ เช่นกันกับตัวซ็อกเก็ตนะคะสี่หุนหกหุนหนึ่งนิ้วนะคะสี่หุนหกหุนหนึ่งนิ้วตัวปลั๊กจุดปลั๊กจะเท่ากัน บริเวณจุดปลั๊กจะเท่ากันทั้งสามไซส์จุดต่างคือตรงหางตรงนี้นะคะ ตรงหางปลาตรงนี้นะคะโค้ดในการสั่งซื้อ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย เอส เอช นะคะแล้วตัวปลั๊กก็เป็น สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย พี เอช นั่นเองนะคะอันนี้คือรุ่นจัมโบ้ แล้วก็มีตัว secret ของรุ่นจัมโบ้ก็คือตัว double ปลั๊กนะคะตัว double ปลั๊กของเรานะคะอุ้ย มีปลั๊กสองฝั่งนะคะมีปลั๊กสองฝั่งเพื่อ ความสะดวกในการใช้งานนะคะเพื่อความสะดวกในการใช้งานสินค้าพร้อมส่ง สนใจกดสั่งนะคะ สนใจกดสั่งได้เลยกดสั่งได้เลยนะคะ อ่ะตัวถัดไป เราไปดูตัวถัดไปก็จะเป็นรุ่น standard รุ่น standard นะคะมีด้วยกันสี่แบบสี่แบบนะคะมีเกลียวนอกเกลียวในหางปลาและน็อตล็อกสาย พี ยู นะคะซึ่งจะแตกต่างกับจัมโบ้จัมโบ้ไม่มีน็อตล็อกสาย พี ยู นะคะอ่ะเรามาเริ่มตัวที่ เกลียวในกันก่อนเกลียวใน standard นะคะจะมีสี่ไซส์นะคะมีสี่หุนสามหุนสองหุนและหนึ่งหุนอันนี้เกลียวอยู่ข้างในนะคะระวังนอนให้เห็นเกลียวเห็นไหมเกลียวอยู่ข้างในนะคะเกลียวอยู่ข้างในนะคะ อ่ะเกลียวอยู่ด้านในนะ แล้วแต่การใช้งานนะคะแล้วแต่การใช้งาน นะคะแล้วแต่การใช้งานเลยสินค้าพร้อมส่งนะสินค้าพร้อมส่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะใครมาเข้ามาแล้วกดแชร์ได้รับคูปองนะคะสินค้า flash sale ออกใบกำกับภาษีได้ของเราหจก Mitto อินดัสทรีนะคะหจก Mitto อินดัสทรีนะคะ มีของพร้อมส่งนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สั่งสินค้ากดในตะกร้าได้เลยนะคะเลือกได้เลยนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาคุยกับแอดมินได้สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง นะคะสินค้าพร้อมส่ง สนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลยสินค้าพร้อมส่งนะ ร้านอยู่สมุทรสาครค่ะร้านอยู่สมุทรสาครนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้ อ่ะตัวนี้ก็คือตัวเกลียวในมีสี่ไซส์นะแล้วก็มีตัวปลั๊กด้วยนะคะมีตัวปลั๊กด้วยนะคะ diameter เท่ากันอ่ะให้ดู diameter socket diameter socket เท่ากันนะคะทั้งสี่โอ้อะไรแวบๆยุงโอ้ตัวเริ่ม อ่ะอันนี้ diameter เท่ากันนะคะทั้งสี่ไซส์ diameter เท่ากันแล้วก็มีซีลมีวาล์วมีลูกปืน กรณีที่อยากจะซ่อมเฉพาะตัวซ็อกเก็ตเรามีตัวซีลกับตัวสปริงขายแยกให้นะคะใครที่เป็นแนวซ่อมบำรุงนะคะอยากซ่อมอ่ะอยากซ่อมกดกดเลือกอะไรไปซ่อมได้นะคะตัวนี้มีตัวปลั๊กด้วยนะคะ มีตัวปลั๊กสี่ไซส์นะคะ อ่ะปลั๊กก็มีสี่ไซส์เหมือนกันบริเวณที่ใช้งานเหมือนกันคือตรงจุกนะคะตรงจุกจะเท่ากันนะคะ ตรงจุกเท่ากันนะคะตรงจุกเท่ากันสินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง เห็นไหมจุกเท่ากันนะคะจุกเท่ากัน จุกเท่ากันนะคะอ่ะข้อในการสั่งซื้อสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เอส เอฟ นะคะแล้วก็ตัวปลั๊กสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ พี เอฟ นั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้เป็นเกลียวในเดี๋ยวเราไปดูเกลียวนอกกันนะคะเกลียวนอก
ด้านบน
เกลียวนอกของเรานะคะแอะ เกลียวนอกนะคะเกลียวนอกมีสี่ไซส์นะคะ มีเกลียวหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนนะคะหนึ่งหุนสองหุนสามหุนสี่หุนนะคะตรงนี้คือจุดที่ไม่เหมือนกันแต่ละไซส์ก็คืออันนี้เกลียวเห็นไหมเกลียวจะเล็กก็คือเกลียวหนึ่งหุนเกลียวสองหุนเกลียวสามหุนเกลียวสี่หุนนะคะอ่ะสนใจสินค้านะคะในตะกร้ามีพร้อมส่งนะคะในตะกร้ามีพร้อมส่งนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะร้านอยู่สมุทรสาครสาครนะคะ ของเราหจก Mitto อินดัสทรีนะคะหจก Mitto อินดัสทรีนะคะ สินค้าของเรานะคะแบรนด์ Mitto M I T T O M I T T O ต้องมี T สองตัวนะจ๊ะ diameter เท่ากัน diameter socket เท่ากันเห็นไหม Diameter ซ็อกเก็ตเท่ากันนะคะเห็นไหมเห็นไหมเท่ากันนะคะมีซีมีวามีเม็ดลูกปืนนะคะ ลมรั่วไหมไม่รั่วนะคะถ้าเราไม่ได้เอาปลั๊กไปใส่ นะคะเวลาใช้งานใช่ไหมก็คือเวลาใช้งานก็กด กดตัวนี้กดปึ๊บหนึ่งครั้งปึ๊บ กดหนึ่งครั้งกดแหวนลงปึ๊บเอาปลั๊กใส่ ปลั๊กมันก็จะเป็นตัวไปดัน ดันซีลข้างในลมมันก็จะออกตามรูนี้ออกไปนะคะดังนั้นถ้าไม่ได้ใส่มันก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่าแล้วก็มีตัวปลั๊กด้วยเช่นกันอันนี้เกลียวนอก ตัวปลั๊กนะคะตัวปลั๊กก็จะมีด้วยกันสี่ไซส์ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะจุดเหมือนกันเห็นไหมตรงจุดปลั๊กคือจุดที่มันเหมือนกันนะคะ ร้านของเราอยู่สมุทรสาครจ้าหจก Mitto อินดัสทรีจ้าออกใบกำกับภาษีได้ เข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยกดแชร์ได้เลยนะคะของพร้อมส่งมีของพร้อมส่ง กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ สนใจตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะสนใจตัวไหนแจ้งได้เลยเดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ มีของพร้อมส่งนะคะ เราขายข้อต่อลมค่ะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะคะข้อต่อลมนะคะใครใช้ได้บ้างมีปั๊มลมใช้ได้ ร้านปะยางพ่นสีเคาะปะผุ โรงงานอุตสาหกรรมใครที่มีปั๊มลมไอตัวสีดำๆหรือมันสีอะไร ตัวที่มันร้องปอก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 เวลาเราไปปะยางแล้วได้ยินนะนั่นแหละคือปั๊มลม นะคะโอเค ข้อในการสั่งซื้อนะคะตัวเกลียวนอกนะคะของเราก็คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เอส เอ็ม ตัวปลั๊กสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ พี เอ็ม นะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะสินค้าพร้อมส่งเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลยมีของพร้อมส่ง สนใจก็กดได้เลยนะคะสนใจก็กดได้เลย อ่าในตะกร้าพร้อมมีคูปองคูปองก็เก็บได้นะคะ flash sale มีนะคะ ซื้อของในไลฟ์มีของแถมด้วยนะจ๊ะ อ่าโอเคตัวถัดไป ตัวถัดไปก็จะเป็นรุ่นเมื่อกี้อะไรละเกลียวในเนาะอ่ะเดี๋ยวหางปลาไปดูหางปลากันหางปลา standard นะคะหางปลา standard ก็มีสี่ไซส์เหมือนกันนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง action นั่นตามนั้นเลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งสินค้าพร้อมส่งใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ นะคะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ได้ ร้านของเราอยู่สมุทรสาครยี่ห้อ Mitto M I T T O M I T T O ต้องมี T สองตัวเน้นย้ำเน้นย้ำร้านเรามี T สองตัวนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์เข้ามาแล้วกดแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์นะคะโอเค โค้ดในอ้าวไม่ใช่ยังไม่ได้หางปลาเอ้ยยังไม่ได้ใส่ตัวปลั๊ก ตัวปลั๊กของหางปลาก็มีสี่ขนาดเหมือนกันนะคะหนึ่งหูสองหูสามหูสี่หูนะคะ บริเวณจุกปลั๊กจะเท่ากันนะคะเพื่อความสะดวกในการใช้งานเราสามารถเอาหางปลาไปใส่กับตัวซ็อกเก็ตเกลียวนอกเกลียวในได้เพราะว่าตรงจุกปลั๊กเขาเท่ากันนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง สนใจสินค้าตัวไหนนะคะสามารถแจ้งเข้ามาได้กดตะกร้าได้เลยนะคะเห็นไหมปลั๊กเข้ากันทั้งสี่ไซส์ อ่ะเข้ามาแล้วก็กดแชร์ได้เลยเข้ามาแล้วกดแชร์ได้เลย ร้านอยู่สมุทรสาครค่ะหจก Mitto อินดัสทรีออกใบกำกับภาษีได้นะคะออกใบกำกับภาษีได้ สนใจตัวไหนแจ้งได้เลยแจ้งได้เลย มีของพร้อมส่งนะคะมีของพร้อมส่ง ตัวนี้เป็นรุ่นหางปลานะคะตัวนี้เป็นรุ่นหางปลานะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์นะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ โอเค โค้ดในการสั่งซื้อนะคะโค้ดในการสั่งซื้อสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ S H นะคะแล้วก็ตัวปลั๊กสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ P H นั่นเอง ถัดไปก็จะเป็นน็อตล็อกสาย พี ยู นะคะ น็อตล็อกสาย พี ยู นะมีด้วยกันสามไซส์นะคะมีสามไซส์ก็จะมีห้าคูณแปด หกจุดห้าคูณสิบ แปดคูณสิบสองลักษณะการใช้งานคือหมุนน็อตออกมาแบบนี้ปึ๊บเอาสาย พี ยู ใส่แล้วก็มาหุ้มตรงเดือยตรงนี้แล้วก็หมุนน็อตกลับไปล็อกปึ๊บก็เลยเรียกน็อตล็อกสาย พี ยู นั่นเอง มีสามไซส์จ้า สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง สนใจสินค้าตัวไหนนะคะสามารถแจ้งได้เลยแจ้งได้เลยนะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะหจก Mitto อินดัสทรี ออกแบบกับภาษีได้สนใจกดสั่งได้เลยจ้าสินค้าพร้อมส่ง <coughs> สินค้าพร้อมส่งนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนแจ้งได้แจ้งได้ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์ด้วย อ่ะตัวนี้ก็มีโอ๊ยเดี๋ยวเจ็บไหล่แวบอยู่ดีมันเสียวแวบขึ้นมาอ่ะตัวนี้ก็มีตัวปลั๊กด้วยนะคะมีตัวปลั๊กด้วยนะคะ ตัวปลั๊กนะคะตัวปลั๊กก็จะมีด้วยกันสามไซส์ตามตัวซ็อกเก็ตเลยนะคะซ็อกเก็ตมีสามไซส์ตัวปลั๊กก็มีสามไซส์ด้วยเช่นกัน มีแปดคูณสิบสอง หกจุดห้า คูณสิบ และก็ตัวสุดท้ายห้าคูณแปดจุกปลั๊กจะเท่ากันนะคะเห็นไหม diameter จุกปลั๊กเท่ากันนะคะใช้งานสลับกันไปมาได้ สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่ง สนใจตัวไหนสามารถกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะกดสั่งซื้อกันได้เลย เข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครยี่ห้อ Mitto M I T T O M I T T O นะคะ วิ LINE MAN มาส่งข้าว <laughs> หันไปเห็น LINE MAN มาส่งข้าวพอดี นะคะใครยังไม่สั่งข้าวอย่าลืมสั่งข้าวนะคะเดี๋ยวหิว โอเค ตัวนี้นะคะโค้ดในการสั่งซื้อนะโค้ดในการสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้มีแค่สามไซส์เนอะโค้ดก็มีแค่สามโค้ด สิบยี่สิบสามสิบ S A H S A H แล้วก็ตัวปลั๊กสิบยี่สิบสามสิบ P A H P A H นะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ อยากดูสินค้าตัวไหนในตะกร้านะคะสามารถทักเข้ามาได้เดี๋ยวเราหยิบให้ดูนะจ๊ะ สนใจตัวไหนบอกได้เลยบอกได้เลยนะคะ มีสินค้าพร้อมส่งค่ะมีสินค้าพร้อมส่ง อ่ะตัวรุ่น standard เราก็มี double ปลั๊กเหมือนกันเพราะเมื่อกี้รุ่นจัมโบ้เรามี double ปลั๊กใช่ไหมรุ่น standard เราก็มี double ปลั๊กนะคะ double ปลั๊กของรุ่น standard นะคะมาแล้วตัว secret ปรึกนี่นะคะ ก็มีปลั๊กสองฝั่งเอาไว้ช่วยในการต่อนะคะอย่างตัวอ่ะมาเกลียวนอกมาปุ๊บใช่ไหมแล้วมาอันเกลียวในต่อกันไม่ได้เราก็ใช้ตัว double ปลั๊กต่อนะคะนั่นเองเพื่อความง่ายต่อการเขาเรียกอะไรนะต่อท่อเดินท่อนะคะ อ่ะเข้ามาแล้วกดแชร์เข้ามาแล้วกดแชร์นะคะใครหัวโขกอะไรอ่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะสินค้าพร้อมส่งนะ สนใจตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะสนใจตัวไหนแจ้งได้เลย มีของพร้อมส่งนะคะมีของพร้อมส่ง ออกใบกำกับภาษีได้แล้วมีคูปองด้วยอย่าลืมเก็บคูปองกันด้วยนะคะ ถัดไปเราจะไปดูตัวเพิ่มทางลมตัวสองทางสามทางนะคะ เราจะมีอยู่หลายรุ่นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน รุ่นแรกนะคะ สองร้อย วี สองร้อย วี จะเป็นสองทางนะคะมาเป็นเซตนะ สองร้อย วี นะคะมาเป็นเซตแบบนี้ ก็จะเซตคู่เพราะเขาจะต้องมีปลั๊กด้วยในรูนี้สองหุ่นก็ใส่เกลียวสองเอ่อยี่สิบ พี เอ็ม ได้เลยนะคะพอมีปลั๊กปุ๊บก็จะลมออกได้สองทาง อย่างนี้เลยนะคะ สินค้าพร้อมส่งเข้ามาแล้วกดแชร์เข้ามาแล้วกดแชร์ มีของพร้อมจำหน่ายมีของพร้อมจำหน่ายออกใบกำกับภาษีได้นะคะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะคะร้านอยู่สมุทรสาคร เข้ามาแล้วกดแชร์เข้ามาแล้วกดแชร์ สนใจตัวไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลยนะ ตัวนี้เรียกว่า สองร้อย วี นะคะ สองร้อย วี อ่ะ ตัวนี้ สองร้อย วี อ่ะเดี๋ยวดูตัวถัดไปตัวถัดไปชื่อ สามร้อย วาย สองทางไม่พอจัดไปสามทางอันนี้ สามร้อย วาย มาเป็นเซตแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้อุ้ยตกใจมันหมุนอ่ะอันนี้ก็เกลียวข้างในเกลียวสองหุ่นก็ใส่กับตัว ยี่สิบ พี เอ็ม นะคะก็จะมีปลั๊กอันนี้เป็นตรงน้ำเงินที่เป็นมีเนียม สินค้าพร้อมส่งจ้า อันนี้เป็นสามทางนะคะเป็นสามทาง ใส่แบบนี้ แล้วก็ไปจุกกับตัวท่อแล้วก็ลมออก เราใช้สองทางเหลือทางนึงลมรั่วไหมไม่รั่วนะคะเพราะว่าแรงดันของลมมันดันไว้อยู่แล้วมันลมมันจะออกก็ต่อเมื่อปลั๊กใส่เข้าไปนะคะถ้าไม่ได้ใส่ปลั๊กมันก็จะไม่มีการดันลมออกมานะคะ ตัวถัดไปสามทางเช่นกันแต่ว่าอันนี้ชื่อ สามร้อย แอล สามร้อย แอล มาแบบ slim รุ่น slim นะคะนี่ นี่แท่งตรงนี้เป็นมีเนียมนะคะลมออกสามทาง one two three นะคะอันนี้ก็มีปลั๊กให้ก็ต่อกับท่อท่อก็มีอันนี้ก็ต่อปุ๊บต่อเสร็จปุ๊บก็ได้ลม ตามนี้เลยสามทาง socket standard socket standard นะคะนะคะนี่ อันนี้ก็จะบางเห็นปะ พื้นที่จำกัดเราสามารถตัวนี้เป็นใช้ได้ตัวนี้ชื่อ สามร้อย แอล อ่าตัวถัดไปตัวถัดไปชื่อ สาม วาย นะคะตัว สาม วาย ก็จะเป็นแยก หนึ่งร้อยยี่สิบองศาแบบนี้ นะคะแล้วก็มากับตรงนี้ ความพิเศษของเขาก็คือเห็นไหมมันจะมีตัวล็อกสีดำอยู่คือขันให้สุดปุ๊บมันจะสามารถ rotate ได้หมุนซ้ายหมุนขวาสมมติว่าปักไว้ตรง ตรงกลางระหว่างคนทำงานทั้ง A B C ใช่ไหมเวลาเขาทำงานปุ๊บก็ดึงสายไปดึงสายมาดึงสายไปดึงสายมาสายไปสายมาก็ไม่ก็ทำให้สายไม่รั้งนึกออกปะถ้ามันอยู่นิ่งๆเวลาเราลากสายไปมันก็จะตึงตึงบางทีก็พับอันนี้พอมันไปนี้ได้ขยับได้มันก็จะทำให้การตึงของสายน้อยลงนั่นเองตัวนี้ชื่อ สาม วาย กดที่ตะกร้าได้เลยตัวนี้คือ สาม วาย ตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไปตัวงอ เก้าสิบ องศา อ่ะงอ เก้าสิบ องศา ตัวนี้มีลักษณะเดียวกับตัว สาม วาย เมื่อกี้ก็คือ ยี่สิบ พี เอฟ ตรงนี้ขันให้สุดเห็นสีดำขันให้สุดเขาสามารถซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เขาสามารถ rotate ได้นะคะแอบเบาหน่อยอ่ะ rotate ได้นะคะ rotate ได้ rotate ได้ก็คือสมมุติว่าเราต่อกับแท้งอยู่ใช่ไหม วันนี้ทำงานข้างนี้ อีกทีนึงมีคนมาต้องทำงานอีกข้างหนึ่งมันก็สามารถไปได้ ไปซ้ายไปขวาได้นะคะ อันนี้เรียกว่าข้ององอเก้าสิบองศานั่นเองนะคะ หรือพื้นที่จำกัดเราก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งนะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไป ต้องให้ดุเหมือนดุอะไรเลย อ่ะ ตัวถัดไปนะคะ สองร้อย P สองร้อย ที เอ็ม นะคะ สองร้อย ที เอ็ม rotate ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสองรุ่น ก็คือรุ่นเกลียวกับรุ่นปลั๊ก นะรุ่นปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นปลั๊กเป็นแบบนี้ รุ่นปลั๊กนะคะ โค้ดของเขาก็คือ สองร้อย T นะคะ ก็คือเป็นจุกปลั๊กแบบนี้ ถ้า สองร้อย ที เอ็ม ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ ซึ่งเขาสามารถ rotate ได้ แล้วก็ตัว ตัวซ็อกเก็ตเป็นซ็อกเก็ต standard นะคะ ก็คือใส่มาใส่ตัวหางปลาโน้ตใส่ พี ยู ใส่ตัวเกลียวนอกเกลียวในได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัว สองร้อย ที เอ็ม ถ้าเป็นเกลียว ถ้าเป็นปลั๊กคือรุ่น สองร้อย T ถัดไป ถัดไปก็เป็น สามร้อย สามร้อย อี เอ็ม นะคะ สามร้อย อี เอ็ม นะคะ สามร้อย อี เอ็ม ก็หมุนได้เหมือนกัน rotate ได้เลยนะคะ สามทางนะคะ สามทางก็คือจะเป็นรุ่นเกลียว รุ่นเกลียวก็จะชื่อ สามร้อย อี เอ็ม นะคะ ถ้าเป็นรุ่นปลั๊ก คือเปลี่ยนจากเกลียวเป็นปลั๊กแบบนี้ เรียกว่ารุ่น สามร้อย อี นะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลย นะคะ ตัวถัดไป ตัวถัดไปเป็นปรับแรงลมบ้าง ปรับแรงลมนะคะ มีแอร์บวกแอร์ลบเนาะ นี่ เห็นไหมมันจะมีแอร์บวก แอร์ลบนะคะ แอร์บวก แอร์ลบนะคะ ใช้กับตัวกระป๋องพ่นสีอันนี้ คลึบนะใครใช้พ่นสีอันนี้อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปใช้ก็คือจะต่อตัวซ็อกเก็ตเสร็จแล้วก็มาต่อตัวนี้นะคะ ปรับแรงลม แรงบวกลมเอ้ยอะไรนะ ถ้าบวกใช่ไหมสีจะเข้ม แล้วก็ถ้าลบสีก็จะอ่อน อันนี้ก็คือตัวปรับแรงนะคะ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวเชื่อมต่อท่อ ตัวเชื่อมต่อท่อจะเป็นแบบนี้นะคะ สมมุติว่าท่อเรามันวางอยู่แล้วถูกรถโฟล์คลิฟต์หรือ hand lift หรืออะไรก็ได้เหยียบรั่ว เราก็เอากรรไกรตัดเลยชอบๆนะคะ แล้วก็ตัวเชื่อมต่อท่อมาใส่ได้เลย แล้วก็ใส่แบบนี้หมุนปั๊บๆนี่ หมุนแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เอาท่อใส่ฟับเข้าไปแล้วก็มาจุ๊บกับตุงเดือยมาปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้พอจุ๊บแล้วมันจะมีแง่ๆอย่างนี้แล้วก็ดันน็อตกลับไปล็อกล็อกให้ชิดชิดอ่ะ น็อตอันนี้ตัวอย่างเนาะอ่ะก็ชิดชิดชิดลมมันก็จะผ่านโฟได้นะคะตัวนี้แปดคูณสิบสองก็คือซ่อมบำรุงก็ตัดช็อปเลยไม่ต้องรื้อทั้งสายเสียเวลาเราก็แค่ไปซื้อตัวนี้หลักสิบมาก็ปั๊บตัดตัดตัดทำงานได้เลยแล้วก็มีสองไซส์ก็คืออันนี้มันมันแปดคูณสิบสองใช่ไหมถ้าในเครื่องจักรเราเห็นแวบๆมันก็จะห้าคูณแปดก็มีเหมือนกันสามารถที่จะซื้อทั้งสองแบบได้หลักสิบ ซ่อมบำรุงอันนี้ใช้ได้ดีแล้วก็อีกอันนึงต่อกับตัวปืนลมปกติเราไปหาร้านฮาร์ดแวร์ก็จะขายปืนลมก็จะ มากับยี่สิบ พี เอ็ม ถูกไหมเราก็มีตัวที่สองหุ่นเหมือนกัน เกลียวสองหุ่นใส่เข้าไปปุ๊บแต่ว่าของเราคือมันหมุนได้ ตรงนี้มันหมุนได้ก็แตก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 หมุนได้แบบนี้นะคะปึ๊บ เวลาใช้งานก็ใส่ไปปุ๊บอย่างนี้ลากมาพับเปิดประตู ซี เอ็น ซี มาลากลากสายมาปึ๊บ เห็นป่ะ มันจะโยกแบบนี้ อ่ะหมุนเข้าไป ยื่นมือเข้าไปปุ๊บ สายมันก็จะสายมันหนักถูกไหมมันก็จะอยู่ที่แหวแหวแหวแต่ถ้ามันไปทั้งสายแล้วมันโยกไม่ได้มันก็อย่างเงี้ย แขนเราก็ไปทั้งมันก็จะหนักนึกออกไหมแต่ถ้ามันอย่างนี้ปุ๊บเบาแรงเบาลง ไม่ใช่ก็เรียกว่าเบาแรงลงเอ๊ะ เบาแรงลงโอเคตามนั้นอันนี้ก็คือปืนลมนะคะเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ยี่สิบ พี เอ็ม ที่หมุนได้ อ่ะถัดไปเป็นเกี่ยวกับอะไหล่เครื่องจักรบ้างเพราะว่าเรามีเครื่องจักร ซี เอ็น ซี มือสองจำหน่ายด้วยนะใครสนใจเข้ามาสอบถามช่างซ่อมบำรุงก็มีถามเข้ามาได้ตัวนี้เป็นอะไหล่เครื่องจักรนะคะเป็นไฮดรอลิกนะฮอก็เป็นตัวไฮดรอลิกฮอเก้าสิบองศาตัวนี้หมุนได้เราจับไว้เห็นไหมแล้วก็หมุนการ์ดการ์ดการ์ดนะคะหมุนได้อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวเช็ควาล์วน้ำมัน ตัวเช็ควาล์วนะคะ น้ำมันเข้าทางเดียวทางนี้ตุ๊บนะคะตัวเช็ควาล์ว นะแล้วอันนี้เป็นเกลียวเกลียวสี่หุ่นนะคะเกลียวสี่หุ่น แล้วก็อีกอันนึงนะคะ T-slot ใช้สามตัวนะคะเราหยิบออกมาให้ดูตัวเดียวมันต้องใช้สามตัวลักษณะของมันก็จะเป็นข้างในเป็นเกลียวข้างในเป็นเกลียวในรูเป็นเกลียวนะคะแล้วก็นี่ มันจะเป็นแบบนี้แง่งๆอย่างนี้นะคะ บ้างก็จะเป็นแง่งๆอย่างนี้ใช้สามสามตัวนะคะอันนี้ก็เกี่ยวกับเครื่องจักร ใครสนใจจะซ่อมอะไหล่เครื่องจักรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะสินค้า Mitto นะคะก็จะมีอยู่ประมาณนี้เราก็จำหน่ายมาแล้วสามสิบกว่าปีซึ่งถ้าใครสนใจสินค้านะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาทุกช่องทางที่คุณเจอเราคุณสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชม See you next time บ๊ายบายค่ะไปแล้ว อุ้ยแม่งคือสะดุด